คิดถึงใครลูก คิดถึงฮาเล่เหรอ ฮาเล่จากหนูไปแล้ว หนูเหงา หนูอยู่คนเดียวใช่ไหมลูก อากัวสวัสดีครับเร็ว มาร้องเพลงกันเนอะ คิดถึงฮาเล่มาร้องเพลงนะลูกนะ อ่ะเร็วค่ะ เอาสวัสดีครับก่อนลูก อ่ะเดี๋ยวคุณยายร้องให้ฟังนะ ยามเช้า กัวก็เฝ้า คิดถึงฮาเล่ ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะสวง อ่ะ คำนี้ กัวจะมี ใครเคียงข้าง กัวร้องไห้แล้ว หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง พี่ก็หนาว กัวก็หนาวนอนร้าวสวง โอ้ฮาเล่เอ้ย อย่าให้รอ ถึงพบหน้า เมื่อวานยายรู้นะ กัวคิดถึงฮาเล่กัวร้องไห้ใช่ไหมลูก เอาหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนจะได้เจออะไรคะ เจอฮาเล่ในภพหน้านะลูกนะ ฮาเล่ตายแล้ว ฮาเล่ตายแล้ว คำนี้ กลัวไม่มี ใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง กลัวก็หนาว เล่คงหนาว นอนร้าวสวง โอฮาเล่เอ้ย อย่าให้รอ ถึงพบหน้า อ่า กัวคิดถึงมากไหมลูก ถ้าคิดถึงมากหวัดดีแล้ว อ่ะหวัดดีครับ หวัดดีนะลูกนะ แล้วก็ไปอาบน้ำนะ ตอนเช้ายังไม่อาบน้ำเลย หนูวิ่งออกไปหาเพื่อน นะคะ เดี๋ยวรถก็จะชนนะคะ อ่ะ ทำอะไรเอ่ย กัวครับ ไปไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม อาบน้ำแต่งตัวเร็ว เดี๋ยวคุณยายจะพาหนูไปธุระนะลูกนะ อ่ะ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะ ไปข้างนอกอย่าซนนะ เดี๋ยวอย่าให้เขา อย่าไปเห่าเขานะ หนูชอบเห่า เดี๋ยวเขาตะครุบหนู เหมือนวันก่อนน่ะ คอเป็นรูเลย กลัวใช่ไหมลูก กลัวใช่ไหมไปบ้านคนอื่นเขาอย่าซนนะลูก ไปที่ไหนก็อย่าเห่าเขานะคะ อยู่เฉยๆ